สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรรธนันท์ พะยุดรัมย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อก้าวครับ มาจากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมครับ เป็นผู้มีสิทธิ์ทดสอบความสามารถด้านศิลปวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ครับ ประเภทการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ชมรมวงดนตรีรวมดาวกระจุยครับ ความสามารถของผมนะครับ ก็จะมีการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การเต้น การรำครับ ส่วนงานอดิเรกของผมก็จะมีการวิ่ง การร้องเพลง แล้วก็การเต้นครับ พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้น 2 เข้าจองที่ห้องเบอร์ 4 หลับตานอนทอดถอนฤดี นอนที่นี่ 2 คืนแล้วเรา ผมสนใจในสาขานี้ครับ เพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอดครับ อย่างการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การคิดโชว์หมอลำ แล้วก็การคิดโชว์ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมครับ มันพาผมเข้าไปใกล้กับผู้คน หรือว่าเรื่องราวของชุมชนนั้นๆ ที่ผมที่ต้องการจะศึกษาครับ ซึ่งจุดนี้ทำให้ผมได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชุมชนนั้นเขาถึงมีความเชื่อแบบนั้นทำไมถึงมีเรื่องราวที่สืบต่อกันมาทำไมถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงมาถึงในสังคมครับ ซึ่งในสาขานี้ครับมีวิชามนุษยวิทยาวัฒนธรรมครับที่เกี่ยวกับวิถีชีวิต ความคิดความเชื่อแล้วก็ความหลากหลายของผู้คนครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมสนใจอยู่พอดีเลยครับ และผมครับก็คิดว่าความสามารถในการเล่าเรื่องวัฒนธรรมครับให้คนเข้าใจง่ายผ่านการแสดงครับเป็นสิ่งที่ต่อยอดจากการเรียนรู้ครับสิ่งเหล่านี้ได้ และผมก็อยากใช้มันนะครับสื่อสารให้คนเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นครับ ประสบการณ์ของผมที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การคิดโชว์หมอลำแล้วก็การคิดโชว์วัฒนธรรมครับแต่โชว์วัฒนธรรมที่ผมภูมิใจมากที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าไม่เสียแรงเหนื่อยเนี่ยก็จะเป็นโชว์ที่เกี่ยวกับเมืองศรีเทพครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เป็นมรดกโลก เพราะว่าคุณครูครับได้มอบหมายให้ผมเป็นคนจัดการ แล้วก็ดูแลควบคุมทุกอย่างเลยครับผมก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเมืองศรีเทพครับได้รู้ว่าเมืองศรีเทพเนี่ยมีเขาคลังนอกเขาคลังในมีปรางสองพี่น้อง แล้วก็เมืองศรีเทพได้รับอิทธิพลจากทวารวดีมาเป็นหลักครับผมก็ได้คิดท่ารำเองครับก็เลยได้ไปศึกษา research ข้อมูล ก็เลยมาเจอกับภาพแกะสลักนูนต่ำครับของภาพนักดนตรีสตรีทั้ง 5 ที่พบที่จังหวัดราชบุรีครับเป็นภาพนักดนตรีสตรีครับนำมาดัดแปลงแล้วก็มาเป็นแรงบันดาลใจในการคิดท่ารำนะครับในสมัยทวารวดีครับแล้วก็ผมก็ได้นำข้อมูลที่ศึกษาเนี่ยมาแต่งเป็นโชว์เปิดเรื่องเองด้วยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของโปสเตอร์ครับที่ผมได้ทำเองด้วย นี่ครับอันนี้เป็นโปสเตอร์ที่ผมทำเองครับ ก็จะมีพระสุริยะพระวิษณุครับ แล้วก็จะมีธรรมจักร แล้วก็นี้ก็จะเป็นภาพปูนปั้นนักดนตรีสตรีทั้ง 5 ครับ ผมจะลองท่องให้ฟังนะครับ ทวาเอ๋ยทวารวดี เมืองศรีเทพแห่งนี้ มีมนต์ขลัง เขาคลังนอกคลังใน มีตำนาน 6/7 ขอเล่าขานเหตุการณ์จริง ซึ่งผมนะครับก็มี TikTok Account ส่วนตัวนะครับที่ทำเป็นเกี่ยวกับ cover การรำแล้วก็การโชว์เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับ ก็มีวัฒนธรรมต่างประเทศด้วยครับ ซึ่งผมนะครับก็ได้ตระหนักนะครับว่าวัฒนธรรมกับสังคมนะครับมันต้องเดินไปได้ด้วยกันครับ แล้วก็การแสดงหรือศิลปะนะครับก็สามารถที่จะเล่าเรื่องของสังคมนะครับได้อย่างลึกซึ้งมากๆเลยครับ ประสบการณ์เหล่านี้นะครับทำให้ผมนะครับอยากเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างสังคม ความเชื่ออัตลักษณ์แล้วก็ความหลากหลายของผู้คนครับให้ลึกขึ้นแล้วก็ละเอียดมากยิ่งขึ้นครับในอนาคตนะครับผมมุ่งหวังครับว่าผมจะเป็นคนหนึ่งที่นำศิลปะที่มาจากความสามารถของตัวเอง และวัฒนธรรมที่มาจากความรู้ของสาขาครับเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงผู้คน และสร้างพื้นที่ให้กับเสียงของชุมชนนะครับที่อาจยังไม่ถูกมองเห็นมากครับและผมนะครับยังอยากใช้ความรู้จากสาขานี้นะครับโดยเฉพาะวิชามนุษยวิทยาวัฒนธรรมนะครับที่สอนเกี่ยวกับความเชื่อและวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละพื้นที่ครับมาออกแบบการสื่อสารที่เข้าถึงง่าย และจริงใจต่อพวกเขาครับส่วนความคาดหวังของผมในอนาคตนะครับผมคาดหวังว่าสิ่งที่ได้จากสาขานี้นะครับจะช่วยทำให้ผมนะครับเข้าใจถึงรากฐานของสังคมนะครับได้อย่างมากยิ่งขึ้น และทำให้ผมนะครับสามารถพัฒนางานที่มีคุณค่าและมีความหมายต่อผู้คนในอนาคตได้ครับ
ทวาเอ๋ยทวารวดี เมืองสีเทพแห่งนี้ มีมนต์ขลัง เขาคลังนอกคลังใน มีตำนาน6/7ขอเล่าขานเหตุการณ์จริง
สุดท้ายนะครับผมหวังว่าผมจะได้เป็นส่วนหนึ่งในคณะสังคมศาสตร์ สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ขอบคุณครับ